ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Soul knight กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ประมาณคลิปที่ 3 แล้วปะ ของเกม Soul knight นะที่ผมลง ก็ตามสัญญาที่บอกไว้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเซต combo กันนะครับผม เป็นเซต combo ของนี่ตัวละครตัวนี้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวละครตัวละครมันชื่ออะไรวะ สาวถูกสิง <laughs> ชื่อแบบแปลไทยมากนะครับ สาวถูกสิง อะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละ เราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ โดยเซต combo เนี่ย ก็คือเราจะเล่นเป็น skill ที่ 3 นี้นะครับ ซึ่ง skill ที่ 3 นี้นะครับ ความสามารถของ skill นี้นะครับ ก็คือเราจะเป็นอมตะนะครับผม ทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูและกด skill นะครับผม เราฆ่าศัตรูแล้วเนี่ย เราจะได้วิญญาณของศัตรูมานะครับผม และเราสะสมวิญญาณหรือเก็บ เกจไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็สามารถกดใช้ skill ก็คือมันจะเป็นอมตะนานขึ้น นานสูงสุดได้ 10 วินะครับผม ประมาณนั้น เราก็แลกมาเลยนะ เป็นตัวนี้นะครับผม ไหนดูหน่อยสิ login รายวันนะครับผม ได้เป็นอะไรเนี่ย ได้เป็นกล่องมานะครับผม เรามาสุ่มกันดีกว่า รึบ ได้เป็นดาบนะ อันนี้คืออะไร โอ้ย นี่ภารกิจผมขึ้นละ โอ้ คืออะไรอ่ะ มันคือภารกิจที่เล่นกับเพื่อนเหรอ มาดูกระดานรายวันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ มันจะมี quest ที่เรายังไม่ได้ทำนะ เก็บผักก่อนดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่เก็บผัก เก็บพวกผลไม้อะไรเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่ผลไม้ มันเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ เราก็รดน้ำต้นไม้แป๊บนะครับ พอดีเป็นคนชอบทำสวนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าตัวละครนี้ผมจะเล่นเซต combo กับอุปกรณ์อะไรนะครับผม อันนี้ผมสามารถ craft ได้แล้วนะครับผม คือปืนอะไรอะมันเท่มาก เฟี้ยวจัดๆนะครับผม แต่เราจะไม่ได้เล่นปืนนั้นไง คือผมจะเล่นเป็นปืนนี้ไง ปืนนี้ โดยผมจะเล่นเป็นโหมดปกติแล้วกัน แต่เป็นแบบฮาเลือโหดหรือเปล่าวะ ปกติแล้วกันนะครับผม เป็นขั้นแรกไป เดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าแบบการแบบอมตะแล้วแบบเคลียร์ห้องไวมันเป็นยังไงนะครับผม มันเป็นอย่างนี้นะครับ ด้วยอาวุธปืนชิ้นนี้นะ นี่เห็นไหม บอกเลยว่าปืนนี้โกงมากนะครับ ถ้าใครเจอนี่เก็บเลยนะ เก็บให้ไวนะครับผม เก็บมาเราจะได้เอามาคราฟเล่นอะไรแบบนี้นะครับผม บอกเลยว่าโกงนะครับผม เป็นปืนที่โหดมาก เห็นว่าแป๊บเดียวเราก็เคลียร์ห้องได้ละ อันนี้ buff ที่ผมแนะนำนะ อันนี้ดีกว่านะครับผม ไปกันแบบไวๆ เข้ามาเลย โอเค โอเค ตายครับ คือ เป็น combo ที่แบบไวมาก ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าแบบมันอมตะยังไงใช่ไหมอุ๊ย เจอปืน ผมไม่ค่อยชอบปืนอะไรพวกเลเซอร์เท่าไหร่ คุณอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่ามันแบบ อมตะยังไงนะครับผมมันก็จะอมตะก็คือว่าเนี่ยเราเก็บเกจด้านขวามือใช่ไหมตรง skill อ่ะก็คือเมื่อเราฆ่ามอนอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะได้วิญญาณมาเป็นการเก็บเกจนะครับผม มันก็จะดูดมาให้เราเลยนะครับผม ถ้ามอนตายนะ หรือไม่ตายก็ได้ครับเป็นบอสมันก็จะแบบ ดูด พลังชีวิตของ ศัตรูมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วพอเรากด skill เนี่ยนะครับผม ทุกการโจมตีนะครับผมของศัตรูจะไร้ผลนะ คือเราจะเป็นอมตะเลยนะครับผมในช่วงเวลาของที่มัน เกจมัน มี มันก็จะลดไปเรื่อยๆถ้าเรากด skill อย่างเงี้ย นี่มันก็จะคุ้มครองอย่างนี้มันก็จะไม่ได้รับผลอะไรนะครับผมนี่อย่างนี้เห็นไหม ระเบิดมาผมก็ไม่โดน แต่เมื่อกี้ <laughs> เหมือนเกจหมดพอดี คุณก็สามารถแบบอย่างนี้ก็ได้กดแบบรัวๆเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันก็จะแป๊บเดียวไงมันก็จะแบบ ไม่ได้อมตะนานนะครับผม นี่นะเป็นเซต combo ที่ผมเล่นเกือบจะประจำนะครับผม โอเค นี่นะยิงไม่เข้านะครับผมบอกเลย เราไปเจอบอสนี่ก็คือเรากด skill ใส่รัวๆเลยนะ คือมันก็จะ chill นะครับผมบอสก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับ นอกจากซะว่าคุณแบบ จังหวะไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ผมจะเอาเป็นลดราคาก็แล้วกันนะครับผมเพื่อผมแบบเลือดลดอะไรอย่างนี้จะได้ซื้อเลือดนะครับ บอกเลยว่าชิล ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คืออาวุธก็โกงโกงทุกอย่างอ่ะ นี่ไงเรียบร้อยข้อเสียของตัวละครนี้นะครับก็คือแบบ เลือดค่อนข้างน้อยนะ เป็นตัวละครที่เลือดน้อยอยู่นะครับผมเกาะก็น้อยนะไม่ได้เยอะนะครับแต่เกาะมีแค่4นี่น้อยนะ อันนี้พูดตามตรง ไม่เยอะมาก ถ้าเกิดเกรดเต็มแล้วเราก็สามารถกด skill ให้ตัวเองเป็นอมตะได้10วินะครับผม บอกเลยว่าโหดมาก ไม่ค่อยมีตัวไหนอมตะนานขนาดนี้นะครับผมตัวละครในเกมเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวเลยมั้งที่มีอมตะ10วินะครับผม แต่ก่อนที่ผมเห็นน่าจะมีตัวโลกมั้งที่เป็นแบบ skill 3อมตะ คือกด skill แล้วเป็นอมตะ ประมาณ5วิประมาณนั้นครับ 5-8 วิอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเขาอัปเดตใหม่แล้วนะครับก็คือ skill มันจริงๆอ่ะมันต้องกดค้างนะครับผมแต่ว่าผมกดรัวๆไง ก็คือ มันจะเป็นการกด ค้างแช่ใช่ไหมไอตัวนั้นอ่ะ เพื่อที่เราจะหมุนนะครับแล้วมันก็จะเป็นอมตะนะครับในขณะที่หมุนอยู่แต่ว่า โหไปประยุกต์ใช้ก็คือ เราไม่กดหมุนครับ เรากดแค่ทีเดียวรัวๆนะครับผม มันก็จะแบบ เป็นอมตะเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าโกงมากตอนนั้น แต่ตอนนี้เขาน่าจะแก้แล้วนะครับ คือเราเคลียร์ห้องไวไปไหม เราจะไปตีบอสแล้วเนี่ย จัดไปดีครับ เนี่ยห้องบอส ห้องบอสมาละ โอเค เสี่ยงโชค ปึ๊บ ได้ตังค์มา ถ้าเกิดมีอันนี้นะ ผมแนะนำให้เลือกอันแสงนี้ดีกว่านะครับผม ก็คือแสงเนี่ย ถ้าเราตายเราก็จะชุบชีวิตนะครับ เราจะไม่ตายนั่นแหละ ตาม cooldown นะครับผม ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็ดี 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 เป็นอะไรที่ดีนะครับผม save ชีวิตเราอีกประมาณชั้นหนึ่งนะครับ เราก็ save ชั้นหนึ่งไปละ ก็คือ skill ของเรานะครับผม ก็กันตายได้ละ1ชั้นนะครับผม แล้วก็ buff ที่เราเรียกมาเมื่อกี้ อีกอันหนึ่ง ก็สามารถช่วยชีวิตเราได้นะครับ อันนี้นะครับผม NPC ตัวนี้ ถ้าเราฆ่าบอสได้เราจะได้บูปินอาวุธนะครับผม ซึ่งเป็น อะไรที่ผมอยากได้มาก สุดโหดมาก บูปินอาวุธเนี่ย แต่ว่าบอสโหดไง ขอลบก่อน ขอลบก่อนนะจ๊ะ อุ๊ย ตายเลย มาดี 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 โอเค skill มัน cooldown ช้านะ ผมลบไม่เก่งเองแหละ เราได้บูปินอันนี้ อันนี้แนะนำเป็นอะไรเดี๋ยว อันนี้แนะนำเป็นอันนี้แล้วกัน นะครับผม เคลียร์ห้องต่อครับ เป็นปืนที่เคลียร์ห้องได้แบบ ไวอยู่นะ ผมว่า มันติดสถานะไฟไหม้ด้วยนะครับ ติดสถานะเผาไหม้ด้วย ถือว่าเฟี้ยว ผมชอบ skin นี่ว่ะ แม่ง มันมีตัวอะไรห้อยๆอยู่บนหัวได้ แต่ว่าผมชอบอีก skin หนึ่งที่เป็นแบบ skin หมีอ่ะ ชุดหมีอ่ะ คือมันจะน่ารักกว่านี้นะ อีก skin หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปไอ้นี่ดีกว่าครับ แบบเล่นทุกตัวละครดีกว่า ดีไหม มาดูกันว่าแบบ ตัวละครไหนแบบ น่าเล่นบ้าง ในปีนี้นะครับผม เพราะว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างเปิดมาหลายปีแล้วเนาะ นานแล้ว หลายคนก็อยากจะรู้ว่าใน meta ปัจจุบันเนี้ย ตัวไหนมันน่าเล่นบ้างนะครับผม ในการแบบ nerf นะครับผม โดน nerf ตัวไหน โดน nerf ตัวไหน โดน buff นะครับ คนก็ค่อนข้างอยากจะรู้ ว่าตัวไหนมัน skill มันน่าใช้น่าเล่นบ้าง แต่ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะติดอยู่นะครับ ในแบบอันดับตัวที่น่าใช้นะ ควรมีตัวที่ควรมีอะไรประมาณนี้ น่ามันน่าจะอมตะไม่ถึง10วิหรอก น่าจะไม่กี่วินั่นแหละ เอาเป็นว่าเกิน3วิแน่นอนครับอมตะ แต่ว่าไม่ได้เยอะไง ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เปิดกล่อง ไม่มีอะไรดีเลย เปิดหีบนี่ไม่เคยได้แบบ อาวุธดีๆเลยครับ ก็คือ ว้าว อันนี้บัฟสัตว์เลี้ยงกับ 2อันนี้ ให้เลือก เพราะอันนี้ดีกว่า สัตว์เลี้ยงนะครับผม มีประโยชน์กว่านะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราช่วยตีได้ แต่ ติดพิษ เราจะติดพิษเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ด่านนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรที่มีพิษนะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สำหรับผม นี่ไง มีแต่ตัวระเบิดเนี่ย <laughs> อู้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  ตาย เราจะไปตีบอสอีกแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองนะ แต่ว่าผมใช้โควต้าไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ แบบ โควต้าตายแล้วครับ <laughs> ผมตายไปรอบนึงแล้วผมเกิดแล้วอ่ะ ผมจะตายไม่ได้อีก แต่ก็ไม่เป็นไรละมั้ง นี่ครับ โอ้โห เกือบแตก เกือบแตกแล้ว เกาะเราก็แบบบางเกิน บางทีพี่ก็ให้เกาะผมมาหนาๆน้อย เกาะน้อยเกินแล้วมันแบบ โดนตีแบบเกาะแตกง่ายมากอะ วิบอสอะไรอะ ว้าย หุ่นยนต์ครับ สุดโหดเลยตัวนี้ เลเซอร์ ประเด็นคือโหดเพราะเลเซอร์ โปรเจกต์ตายไม่เท่าไหร่ ผมว่านะ แต่เลเซอร์โหดมาก โอ้โห ยับยับครับ ยับยับ ได้มา600ครับ เราเสียค่าชุบชีวิตไป200 ก็ถือว่าคืนทุนเยอะนิดนึง ไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอได้อยู่ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอรับ quest ก่อน โอเค ได้ขนนกมานะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ มาครับ เดี๋ยวเรามาเล่นปืนใหม่ที่ สามารถคราฟได้กันดีกว่า คือปืนอันนี้ ก็เหมือนอันเดิมนะ คล้ายอันเดิมนะ คล้ายอันเดิมมาก คล้ายแบบอันล่างแรกที่มันไม่ใช่ SSR คล้ายๆกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาตีบอสให้ดูเลยก็ได้ ถึงแม้ตัวละครนี้มันตีบอสไม่เก่งก็แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง เนาะ นี่ไง เอามารวมเป็นร่าง2แล้วแบบ ก็พอได้ยุนะครับ มา โอ้ย โอ้ยโดนเปิดก่อนเลย โหดจัด อุ้ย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  แม่ง อือหือ นี่ขนาดหลบแล้วนะยังจะโดน ไม่ โอ้อะ มาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมาเล่นตัวละครตัวนี้บ้างนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ นั่นแหละ เป็นแบบตัวละครที่ skin ที่ได้มาฟรีนะครับผมในการ login รายวัน มาเดี๋ยวเราไปดูกันบ้าง skill ก็เป็นตัวละครที่แบบ หลายคนบอกว่ามันกากนะผมก็ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมมันก็พอเล่นได้อะ แค่เราแบบ หาปืนดีๆให้มัน ก็พอแล้วปะ เนี่ยผมก็เพิ่งเล่นไปนะครับผม เนี่ยดูประวัติการเล่นเนี่ย ถือว่าโหดนะ โหดเลยนะ ไม่ได้แย่นะครับผม เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย ผมก็ว่าไม่ได้เป็นตัวละครที่มันกากขนาดนั้นนะครับผมแค่แบบ skill มันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับผม skill มันก็แบบ ไม่ได้แบบมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นแต่ว่า ตัวละครมันก็อึดนะเว้ยมันให้แบบ ให้เลือดมาตั้ง5แล้วก็ให้เกราะมาตั้ง5นะครับผมอย่างละ5เลยนะ คือมันก็ดีอ่ะ ดีกว่าบางตัวมันแบบเน้นสมดุลน่ะตัวเนี้ย เนี่ยแค่แป๊บเดียวเราก็เคลียร์ห้องได้ละ หาปืนดีๆให้มันก็แบบโหดแล้ว ตัวละครอ่ะ แล้วขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคนด้วย แต่ผมเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งของตัวละครนี้เลย คือแบบ พลังงานน้อยมาก180แต่เราเติมพอดีโอเค <laughs> พลังงานน้อยนะครับถือว่าตัวนี้พลังงานน้อยมาก มันควรจะเยอะกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่สมดุลไอ้ด้านพลังงานนี่แหละ แต่อย่างอื่นก็แบบปานกลางนะครับผม ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะผมว่านะ หลายคนบอกมันกากนะ ผมก็แบบเอ้ยมันกากจริงเหรอวะ ผมเล่นดูมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แล้วตัวนี้เป็นสายพิษไงปืนที่ผมเอามาก็เป็นปืนพิษนะครับผม น่าจะคอมโบกันได้อยู่นะ ผมคิดว่านะ พอได้นะครับ เป็นคอมโบพิษเลยอันนี้ ถือว่าแจ่มเลย 1-3 โปร นี่ไงตายง่ายนะครับ ผมคิดเองหรือว่ามันแบบ มันแรง ใช่ไหมมันแรงไหม แรงไม่แรงก็ ดูเอาแล้วครับ เพราะ skill มันก็ได้อยู่นะโยนใส่ศัตรูมันก็แรงอยู่นะครับไม่ได้เบาขนาดนั้นนะ นี่ไงมันก็แรงนะครับ มันก็ไม่ได้แย่นะแต่แค่พลังงานตัวละครมันน้อยจัด ตัวละครตัวนี้ดีทุกอย่างจะเป็นพลังงาน น้อยมาก และการตีมอนอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มไม่เยอะเอาแล้วก็ได้อาวุธอีก แล้วผมจะมีพลังงานเล่นไหมเนี่ย เปิดก่อนได้ปูดเอาไปเลย โอ้ อุ้ย ผมเดินตีเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรจะเสียละ ไหนๆแบบ อุ้ย เกือบอุ้ยโดน ผมนอนเลย แต่มันก็พอได้อยู่นะ ผมทำเพื่อบูปินนะ ผมได้ปืนนี้แกมันเอ้ย บูปินนี่ได้บ่อยมากเรียบร้อย เฮ้ยนี่ปืนอะไรวะเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่ลูกซองครับ นี่ไง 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 เฮ้ยเราเป็นสายพิษ ทำไมเราโดนพิษได้วะ เฮ้ยโอเค มีประโยชน์มาก โอ้ หลับสบายเลยทีเดียว <laughs> ไม่ค่อยคืนทุนเท่าไหร่เลยเว้ยการเล่นแต่ละตาเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ได้ละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ มาเล่นอะไรในวันนี้นะครับผม เดี๋ยว EP หน้ามาเล่นอะไร รอติดตามชมแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ มันก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ กดติดตามไปถึง 500 ซับด้วยนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอย่างนี้ต่อไปนะครับผม ให้ดูแบบ เพลินๆต่อไปอ่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ